เมื่อคืนที่ผ่านมาหลายคนไปลอยกระทงนะคะไม่แน่ใจคุณเชอสารคุณภัทรชัยได้ไปลอยกระทงกันหรือเปล่านะคะ
ก็ลอยออนไลน์เหมือนกัน
ผมรออยู่ที่บ้าน
เออ
เงียบๆแบบนี้ไม่น่าจะได้ไปไหนนะคะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่า ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงกันบ้างนะคะแต่ว่าทั่วประเทศก็มีการจัดงานตามกำหนดการเดิมนะคะแต่ว่าการจัดงานนั้นก็มีการปรับงานเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะประชาชนก็ร่วมสืบสานวัฒนธรรมกันอย่างคึกคักนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าหลายพื้นที่จัดงานอย่างเรียบง่ายควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลองไปดูนะคะเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุโขทัยกันก่อนค่ะ จังหวัดสุโขทัยจัดพิธีลอยพระประทีปพระราชทานเป็นปฐมฤกษ์ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปี 2568 ณ สระน้ำโบราณตระพังตะกวนวัดสะศรีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยโดยมีการอัญเชิญพระประทีปพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์รวม 11 พระองค์ลงลอยเป็นปฐมฤกษ์ท่ามกลางบรรยากาศสำรวมและเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดงานประเพณีลอยกระทง 12 มนล่องผ่องไตณบริเวณสะพานแม่น้ำปายบ้านปางหมูโดยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตามวิถีวัฒนธรรมของชนชาติไทยใหญ่เพื่อเป็นการสืบสานความเชื่อดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ภายในงานมีขบวนแห่กระทงจาก 12 หมู่บ้านการแสดงวัฒนธรรมและพิธีทำบุญตามประเพณีพร้อมกับร่วมยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยเป็นเวลา 93 วินาที ขณะที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมลอยกระทงในแม่น้ำปายเพื่อบูชาพระอุปคุตและพระอรหันต์ตามความเชื่อของชนไทยใหญ่ ไปที่ภาคอีสานนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงาน สมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปครั้งที่ 27 บริเวณบึงพรานชัยค่ะโดยคงความเป็นงานลอยกระทงเชิงอนุรักษ์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศปีนี้มีการปรับรูปแบบงานเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์งดความบันเทิงและงดการประกวดธิดาสาเกตแต่ยังคงจัดกิจกรรมสำคัญด้านวัฒนธรรมเช่นขบวนแห่กระทงประทีปร่วมสมัยการประกวดกระทงเล็กกระทงใหญ่แบบอนุรักษ์รวมไปถึงพิธีลอยพระประทีปพระราชทานงานเน้นใช้กระทงจากวัสดุจากธรรมชาติที่ย่อยสลายได้เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่วนที่เมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ชายหาดพัทยาและจอมเทียนเพื่อดูแลความเรียบร้อยในงานเทศกาลลอยกระทงพร้อมกับรณรงค์งดลอยกระทงลงทะเลลดปริมาณขยะในแหล่งท่องเที่ยวโดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ใช้กระทงจากวัสดุธรรมชาติและเน้นย้ำขอห้ามเรื่องพลุตะไลและก็โคมลอยซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมายด้านวัตถุระเบิด ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวทั้งประชาชนทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยร่วมกิจกรรมจำนวนมากก็มีการคุมเข้มพื้นที่การจัดงานเพื่อความปลอดภัย ส่วนพื้นที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิก็คึกคักด้วยประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่ไปร่วมงานลอยกระทง จัดขึ้นโดยอบต.บางปลาภายใต้รูปแบบงานที่เรียบง่ายนะคะ ที่นี่ก็มีการติดตั้งสะพานทางข้ามคลอง แล้วก็เชื่อมไปยังกระทงยักษ์กลางน้ำทำให้การลอยกระทงเป็นไปอย่างปลอดภัยและก็สวยงาม มีการจัดตลาดชุมชนกว่า 200 ร้านค้า จุดนี้นะคะเขาบอกว่าฟรีค่าเช่าพื้นที่เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นค่ะ บรรยากาศในงานก็สวยงาม มีการประดับประดาไฟตลอดสองฝั่งคลอง สะท้อนทั้งการร่วมไว้อาลัย แล้วก็ควบคู่ไปกับการสืบสานประเพณี ส่วนที่วัดภูมิรินทร์กุดดีทองจังหวัดสมุทรสงคราม ก็จัดงานลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นงานเอกลักษณ์ระดับชาติ ลอยกระทงกาบกล้วยกว่า 50,000 ใบเนี่ยค่ะ สว่างไสวทั่วแม่น้ำแม่กลอง เปรียบเสมือนสายธารแห่งแสงไฟ สะท้อนความศรัทธาของคนในพื้นที่ งานนี้เป็นการฟื้นฟูประเพณีท้องถิ่นที่เก่าแก่ใช้วัสดุธรรมชาติแท้ 100% นะคะ ตามแนวทางวิถีพอเพียง ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยทั้งทางบกและทางน้ำ แล้วก็มีการเก็บกระทงทันทีหลังจากเสร็จงาน เพื่อป้องกันผลกระทบต่อระบบนิเวศค่ะ
ลงใต้ไปดูที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้นะครับว่าทางเทศบาลเมืองป่าตองเขาสร้างเป็นสระน้ำชั่วคราวริมชายหาดให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ลอยกระทงแทนการนำกระทงไปลอยทะเลเพื่อที่จะลดพลาสติกแล้วก็รักษาทรัพยากรทางทะเลในจังหวัดภูเก็ตนะครับปรากฏว่าช่วงแรกของการจัดงานฝนตกครับคุณผู้ชมแต่ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอยู่นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวบรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับบรรยากาศจัดแบบเรียบง่ายงดกิจกรรมบันเทิงเพื่อแสดงความอาลัยก็จะมีการเน้นการใช้กระทงจากวัสดุธรรมชาติและจัดระบบเก็บขยะกระทงหลังงานรวมถึงการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันนี้เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมควบคู่กับการสืบสานประเพณีไทยในเมืองท่องเที่ยวนะครับ ส่วนที่ปัตตานีจัดงานลอยกระทงริมแม่น้ำปัตตานีบรรยากาศที่สงบและก็เรียบง่ายเน้นกิจกรรมการลอยกระทงเพื่อสืบสานประเพณีและร่วมถวายความอาลัยโดยงดเวทีแสดงกิจกรรมบันเทิงทั้งหมดครับ ประชาชนก็เลือกใช้กระทงจากใบตองหยวกกล้วยและขนมปังสอดคล้องกับแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร้านค้าทำกระทงรูปสัตว์เพิ่มความน่าสนใจครับและขณะเดียวกันก็มีการเน้นในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงช่วงกลางคืนเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความมั่นใจและสามารถร่วมประเพณีได้อย่างสบายใจด้วยนะครับ
ครับเรารวบรวมบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาวันลอยกระทงทั่วประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศแต่ละพื้นที่ค่อนข้างคึกคักแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมให้เกิดความเหมาะสม